ขายได้ใช่ไหม ได้เนาะ
เอาเลยพี่ตามสบาย
<laughs> บับ กัดไหมเนี่ย
ไม่เหลือ
มาดูตัวนี้หน่อยนะครับผม ยันม่า L สวยอยู่นะ ซ่อมยังพี่ยังไม่เปิดนะ
ไม่มีเปิดครับ
เครื่องไม่เปิดฮะจะเอา150วะ โอ้หมอกองอันนี้ด้วยอะ เชฟล่า
นี่ครับ
<laughs>
มันหลุดอะไรใส่
โค้งนะพี่โค้งปล่อยปะ
โค้งแฟนไม่ปล่อย
เก็บไว้อ๋อปล่อยแต่เครื่อง แล้วหยิบใส่รถไปเลยเนี่ย นะพี่เอลองสตาร์ทให้พี่สตาร์ทฟังเสียงได้ปะ
ได้ครับ กำลัง สูบยาอยู่
อืม โอ้สวยนะครับผมใช้ได้เลย
โอ้ยตายแล้ว
120 L DIL เอ้ย ยังหอบดีอยู่เลยเนี่ย เอ้ย เอ้ย ฮะ สปริงเดิม สุดยอดมาก ให้เดินเบาหน่อยเดินเบา เสียงนิ่มมาก แต่ว่ามันไม่ค่อยหอบมัน120เป็นไรวะ ไอเหมือน150ผมรู้แล้วมันเห่าทำไมพี่ ผมกินหมา <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวมาหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้
จริงๆ
<laughs> โอ้หมานะครับน่ารักมาก พี่เพาะขายใช่ไหมเนี่ย ขายเหรอขายตัวเท่าไหร่พี่
ลูกมันขาย5,000
บางแก้วเหรอแท้เลยใช่ไหม
ใช่ครับแท้ ใช่ครับแม่มันผมซื้อมา10,000
เหรอ
พ่อมันนี่ผมซื้อมา9,000
เหรอ
ครับ แม่ลูกมันขายหมดแล้วเหลืออยู่ตัวเดียวมันตัวนี้มันไม่สวยไง
โอ้ โอ้ แล้วมันแต่ว่ามันกัดนะพี่พันธุ์อันนี้
ใช่แต่มันห่วงของถ้าใครเข้าบ้านมันจะโดนเลยละ
มันหวงของครับ
แต่ถ้าเดินตามถนนไม่เป็นไรนี่ก่อนนะ
โอ้ อ๋อ
ได้
ถอดเลย ยกใส่รถเลยนะครับ
พี่มีกุญแจมาบ้างไหม
พี่ แกไม่มีเลยอ่ะ
ติดรถมารถ มันไม่มีกุญแจ
เหรอ ผมไม่มีนั่นเอง
ได้เดี๋ยวผมดูบ้านแม่
ครับ120 DIL
น้ำประปาไปไหนพี่ในห้องน้ำเลยครับ
007100พี่เขาจะไปเอา150นะครับ ตัวนี้ก็ปล่อย ผมก็เอานะครับ เช็คก่อน สปริงไม่มีนะครับผม ไม่มีรอยเปิดฝา ใส่คันเร่งอ่อนนะครับ ฝาสูบ ไม่ได้เปิด สีเดิมนะครับผม สีสันเดิม หม้อน้ำ หม้อน้ำยัง อยู่ <laughs> หม้อน้ำยังอยู่ น้ำมันแถมป่ะอ๋อมีน้ำมันแถมด้วยนะครับ พอดีเลยแหละเดี๋ยว จะเอาไปเทิร์น อะไรดี เทิร์นสยามดีกว่ามั้ง หรือใครสนใจก็ทักหาพี่สันได้นะครับ ระบบไฟแล้วก็น่าจะติดหมดนะ คงลิ้มจินเสงก็ เป็นที่นิยมมากนะครับผมเขาใช้กันมากนะในเขตกำแพงเพชรนะครับวิ่งหลังถนนดีนะ อันนี้พี่เขาไปแกะกล่องมานะครับโครง ทั้งกระทะลุงทิพย์นะครับ นี่ ยกขึ้นเรียบร้อยนะครับก็ไม่ได้ไปขายนะครับเอาไปใช้นะครับผมเพราะว่า
ใช้เดียว
รถที่บ้านไม่พอใช้ <laughs> ทำนาเยอะครับทำนา8 ไร่พี่6 ไร่
6 ไร่เครื่อง10 ตัว ปะโถ
<laughs> ไม่มันมีคานู่นคานี่ขี้เกียจย้ายซารี่มันมีซารี่ลากอะไรบ้างอะไรบ้าง
เอาไปทิ้งไว้เอา ใช้คำว่าเอาไปทิ้งไว้ตามพื้น เอาไปติดที่น้ำทิ้งไว้
ฮะเอาไปติดน้ำบ้างอะไรบ้างนะ
ใส่หัวลาก ก็ว่าไปทำลายเยอะ ไม่เคยอ่ะ
<laughs> ซื้อได้อยู่มั้งเนาะพี่เนาะ
อะไร
เราซื้อได้ไหม
อะไรคืออะไร
เครื่องอ่ะก็ได้อยู่แล้วนี่ของซื้อของขายได้ถูกตามต้องตามกฎหมายเนาะ
ได้ก็ซื้อได้ทั้งนั้นแหละ เราซื้อถูกต้องตามกฎหมาย
เราไม่ใช่ว่าโอ้ ใช่ใช่ไม่ใช่ว่าอะไรซื้อ
เราไม่ได้เป็นรักของเขามาเนี่ย
ใช่
อยู่กลางทุ่งนาอยู่สองคนแล้วก็ถ่ายเราพี่ใช่ปะเนี่ย
ที่ถอดมานะบอกว่า
เออ
ไม่เห็นมีเจ้าของเลยมีพี่สองคนเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ซื้อถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
ถูกต้องตามกฎหมายแล้วของซื้อของขายได้ถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
เออ
เดี๋ยวจะว่าดราม่าซื้อมา อะไรเยอะแยะนักวาย
อืม
ขอบผมมีตังค์ผมก็ซื้อได้นะพี่เอแต่ว่าผมมีไม่เยอะนะมีประมาณนี่แหละ
อืม
<coughs> ตังค์ผมไปขายข้าวโพดได้
ล้าน 2-3 ล้านบอก
ขายข้าวโพดได้ก็หมดแล้วผมไปซื้อได้โครงตัวหนึ่งแล้วก็เครื่องตัวหนึ่งก็หมดแล้วลงทุนต่อไป
พอซื้อได้
ครับ โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ